สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคน เรามาพบกับ 3 notebook การ์ดจอแยกไม่เกิน 15,000 บาท เล่นเกมออนไลน์ดูหนังฟังเพลงและเอกสารได้อย่างสบายๆ อันแรกคือ Acer Aspire E5 571G มาพร้อม Intel Core i3 4005U พร้อม NVIDIA GeForce 820M มีประกันถึง 2 ปีบนราคา 14,900 บาท นับว่าไม่เลวแถมสเปคใช้ได้ เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ดีพออย่างแน่นอน และจะได้เปรียบกว่าเพราะมีขนาดจอ 15.6 นิ้วทำให้ดูหนังได้ดีกว่าเจ้าอื่นๆ ต่อมาเป็น ASUS X455LD มาพร้อม Intel Core i3 4030U แล้วก็ NVIDIA GeForce 820M เล่นเกมได้พอประมาณและมีประกันสูงถึง 2 ปีเช่นกัน สนนราคาอยู่ที่ 14,990 บาท จุดที่พิเศษกว่าใครก็คือฮาร์ดไดรฟ์ที่ใส่มาถึง1 เทราไบต์ทำให้เก็บหนังเก็บไฟล์ได้มากกว่าเจ้าอื่นๆ ปิดท้ายด้วย HP Pavilion 14 R023TX มาพร้อม Intel Core i3 4030U ที่เร็วแรงทีเดียว การ์ดจอแยกอย่าง GeForce GT 820M เล่นเกมออนไลน์ต่างๆ ได้อย่างแน่นอน มีราคา 14,990 บาท แถมยังมาด้วย HP Smart Friend ประกันเทพ นับว่าคุ้มที่สุดและตอบโจทย์ในการเล่นเกมออนไลน์ดูหนัง Full HD หรือว่างานเอกสาร ใครชอบรุ่นเล็กๆพกพาง่ายก็แนะนำรุ่นนี้กันไปเลยครับ เรียกได้ว่า 3 ตัวนี้ค่อนข้างคุ้มค่าและประสิทธิภาพดีพอประมาณเลยนะฮะ ผ่านไม่ได้โดยประการทั้งปวง กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe หรือจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ